มาแล้วครับ ขบวนที่71นะครับ เห็นแค่ครึ่งบน ไปแล้ว เอาละครับขณะนี้ขบวนรถด่วนขบวนที่71ก็ได้วิ่งผ่าน วัดดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับบ๊ายบายครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ ก็สำหรับขบวนรถด่วนที่71ก็รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปยังอุบลราชธานีครับ